อดีตนางเอกดังผันตัวมาทำงานจิตอาสา สมฉายานางฟ้าในตำนาน เป็นนักแสดงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับกิ่ง สุภัทรา ที่ฝากผลงานละครไว้ให้ได้รับชมกันหลายเรื่อง ซึ่งผลงานสร้างชื่อก็คือเรื่องเลขาคนใหม่ รักสุดหัวใจ เลดี้ฝรั่งดอง สำหรับในปัจจุบันนี้ กิ่ง สุภัทราได้ผันตัวเองมาอุทิศตนช่วยเหลือสังคม จนตอนนี้หลายๆคนต่างเรียกเธอว่านางฟ้าในตำนานทำงานด้านจิตอาสา และต้องบอกเลยว่าเธอทำงานนี้ด้วยใจรัก ทั้งยังเต็มไปด้วยความสุขสำหรับกิ่ง สุภัทรา เกิดที่เมืองไทยและไปอยู่สหรัฐอเมริกาตอน 9 ขวบ ในปี 2525 ได้กลับมาเมืองไทยและเข้าวงการภาพยนตร์ โดยแสดงเรื่องแรงรัก และจากนั้นก็มีผลงานตามมาอีกมากมายจนถึงปัจจุบัน และวันนี้ทางทีมงานจะพาไปชมภาพของคุณกิ่ง สุภัทรามาให้ชมกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องความสวยนั้นเธอคนนี้ก็เป็นอมตะสุดๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com